นะพ่อเมื่อสุริโยเขีนบุงล้ำพ้าฝ้าหุงตาพ้ามมุ่งมาดนาะขันลาเจ้าจางไปนาะเสร็จเรียบร้อยผ้มก็จากพ่อยนีมอบไม่ตีดวงจิต เกีย่ลืมคำบ่นขันเอาขึ้นไปห่องสียพี่นครนราชสิไปทุนพมานไทยให้คงหัวสวประกันเงิบสิไปบอกว่าท่านได้ตอนรับปานใส่พญาเศียนสงชัยสีเซิญนสมย่อย่องจากประธานของให้ เปลียนนลังวันนั้นบักไงนี่ยังนี่อยู่ป่าไม่เงินสินสายกำบอมิงขั้นบได้ครั้งนี้ขั้งไม่ก็ยังมีอันคุณนงามความดีแม่นบ่ลืมลงสิ้นผ้ามานาล่วงลิ่นหลายประการก่อยก้าวในพา,านบอกแก่เจ้าว่าทางเขาสู่ดงกนา ให้พามขึ้นโคกคองตรงใส่ผู้เขาไปตามเล่าตามดอนบอนหินเป็นคาน มีทั้งผู้พาคันตันตาลสองสักคุณห้ำห่วงคันดังกองสะตันไปนาสารพัดคันมูไม้อ่อนน้อย่ยเป็นทันมีมากท่านแค่ไฟให้คอยกินตั้งเขาโกกกระดาลายต้นโกกระโดนลายซ้มมีต้นสูงต้นต่ำกับทั้งมีมองพร้อมคันไหลล้นว่าเยิเนลิงนา นอกจากต้นขันมุนนี่ก็มีโยหลายแนวเกิดเป็นแถวในดงให้ยังตรงไปนาเมียสุมผู้ไม่มากว่าวนทุ่มมาไม่มากเดือมีหอดสร้างหอดเสืออยู่นในดงด้านดาวทั้งเขาบ้นสิมไปพายบ่เคยเดินเขาดงเ,าเราแสนเรามีทั้งผีเปรนเป่าตะพ้ำเท่า จง à, ลังว,วังมีลือสีอยู่ยังให้ระวังทางเสียมไปเพื่อนหากเป็นชีพใหแวมไปยามทานอัจจุตาลือสีเพื่อนหักเนาในหันตันดอยบนเสียมผ่านจะลืมไปแวดทานพ่อได้คันพักแหงนักพ่อได้หัวแจมแจม้งพมามกะเ้าเดินดงไปตามพ่งไผนา ป้าดงคันเดินดาวคิดเห็นสาวนางลาอมิตตาหน่อยหอนย่ำจะนอนอยู่บ้านท่านิ่งอายเนี่ยบนหัอหรือจะไปพบพ่วคันสู้ไม่ใช่งามบ่สงสารตาพามผู้ดงเดินดงดาว บอมพองข้าวตาเท่ากาหาวใจไว้วันคิดถึงแม่ดวงจันทร์แสนเศร้าราโอ้อามิตตาเจ้าเลือมพี่แล้วหรือยังตาดังเงิยบนาเขียนไปหลังมาน้มพามามามนากระแสนโกขึ้นไปโคกคอยคอยใจละหอยหวงงังเจหลังเดินไปบ่ได้ยาง คันเศร้าหยดจนงาไหลไข่หมดได้ทาวเสียสนลมได้ยินลมผ่านใหม่ใบตองก้องสนั่นจักกะะนองคันได้ทางเดินโดแต่ยินนกกินโจมันห้องอยู่กลางดงมาเม้นเสียงนุ่งลักได้แดนนํามาเอิญตามพําเหมือนกันแน่สิ่งลิงโดจะลืมย่างว่าเม้นนังขนาดน้อยมานเอิแนวน สวยสวยมาเด็ดแห่งโงอเนี่ยอนอยู่กลางเขานูกกาเบ้ากวอนเสียงก้อนใจหิวลาเห็นผู้เขาตันนา,า้าภามจนมาสันเป็นนักสัจันนาผู้มาปากเบ้าน้ำเจ้ากามบ่มมีพ่อดีในขันฮอดดันรลืาสีองค์มูนีเพียนพพสาตสินเน่าคา ทานได้บำเพ็นสร้างสินทำอ,อยู่ในปาสุยสักโกบรได้ซาประนมเนิววขึ้นใส่หวัวนาอันวักัวาตาเท่าก็เน่าไป่ใจเที่ยงจัดสีบยงรับตอนตะพา,ามเท่าควงสุนแนวพามได้กินนิ้มแนวพักอยู่หนึ่งราตีอจุตาเลือสีได้แบงปันนาโนพลไม่ฉันขอยย่ติกามไว้ พ้ามาน่าเดินปากจนลาพ้นสามสิบหาพักฆาธาพันละหน้าป้าไม่นอนกันจมและแหให้ตีนงข้งแม่นส่งกันสั่นดอกน้ำนาสาธ พลสาม35พระคาถานิธิตาปัต้ขึ้นกันมหาพลนเดินย,ยมพอยมเมแปดสิบพระคาถาพัลลนาปาไม่ไ่ขอ,อนิมนต์ครับ